รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย น้ำดื่มตราสิงห์
อ้าวดาวมาพอดี
อากาศร้อนจังเลยนะคะคุณลุง ร้อนจนหน้าแดงไปหมดแล้วค่ะ
อืม
แล้วทำไมอากาศร้อนแล้วต้องหน้าแดงด้วยล่ะคะคุณลุง
ร่างกายมนุษย์เนี่ยมันสุดยอดเลย พอรู้สึกร้อน ไอ้เส้นเลือดฝอยที่อยู่ใต้ผิวหนังของเรา มันขยายตัว เพื่อให้เลือดมันไหลเวียนแล้วมันก็ระบายความร้อนได้ดีขึ้น พี่ดาวเนี่ยเขาเป็นคนขาว พอมันก็เลยทำให้เห็นหน้าแดง เพราะเลือดมันแดงใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าคนผิวคล้ำมันก็จะไม่เห็นได้ง่ายอย่างนี้หรอก
อย่างนี้ต้องให้พี่ดาวดื่มน้ำอัดลมเย็นๆ จะได้หายร้อนค่ะ
พี่เนี่ยเคยอ่านจากหนังสือสร้างสุขของสสสเล่มนี้ เขาบอกว่าเวลาที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเจออากาศร้อนๆ ก็มักอยากจะกินพวกขนมหวานหรือน้ำหวาน อย่างเช่นน้ำอัดลม แต่น้ำขิงรู้ไหมว่าพวกประเภทของน้ำดื่มน้ำอัดลมอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะมีแค่น้ำตาลกับน้ำ ซึ่งในน้ำอัดลมหนึ่งกระป๋องจะมีปริมาณของน้ำตาลเนี่ยแปดถึงสิบสองช้อนเลยนะ
น้ำขิงรู้ไหมว่าจริงๆแล้วร่างกายของคนเราเนี่ยในหนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเราควรจะกินน้ำตาลไม่เกินหกช้อนชาแต่ว่าโอ้ยนี่เล่นน้ำอัดลมน้ำหวานหนึ่งกระป๋องไปแล้วเกือบสองเท่าและบางคนเนี่ยยังไปกินน้ำอัดลมน้ำหวานเนี่ยวันหนึ่งหลายกระป๋องหลายครั้งอีกด้วย
กินหวานไม่ดีตรงไหนคะคุณลุง
คนไทยเนี่ยกินน้ำตาลเยอะบางคนเนี่ยกินถึงวันหนึ่งถึงยี่สิบช้อนชา ถ้ากินน้ำตาลมากขนาดนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดโรคอ้วน หรือว่าฟันผุ หรือว่าในที่สุดก็อาจจะเป็นโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงแล้วก็เป็นโรคหัวใจได้
อืมดีนะคะคุณลุงที่ดาวเนี่ยเลิกกินน้ำอัดลมมานานแล้ว แต่ว่าตอนนี้ค่ะแถวๆมหาลัยของดาวเนี่ยจะมีร้านชานมไข่มุกเปิดอยู่หลายร้านเลยค่ะ แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยก็ชอบทานกันด้วย
โอ้ยชานมไข่มุกนี่ตัวดีพอกันเลย เพราะมันมีทั้งนมและน้ำตาลเข้าไปด้วย ตกลงมันก็มีน้ำตาลไม่แพ้กัน และยิ่งกว่านั้นไอ้ตัวที่เขาเรียกว่าไข่มุกเนี่ย มันก็ทำมาจากแป้ง แป้งมันสำปะหลังผสมน้ำตาลที่มันมีคุณค่าทางอาหาร น้อยมาก เราก็เลยกินน้ำตาลกันไปเต็มเต็มลักเลย และถ้าเราเปรียบเทียบปริมาณน้ำตาลที่เราได้รับจากชานมไข่มุกเนี่ยมันเทียบเท่ากับว่าเรากินข้าว สามถึงสี่ ทัพพี และไอเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมันบอกมันกลัวอ้วนมันไม่กินข้าวเนี่ยแต่ไปกินชานมไข่มุกก็ลองคิดดูก็แล้วกัน
หนูเคยได้ยินมาว่าดื่มชาดีต่อสุขภาพไม่ใช่เหรอคะ
ชาเนี่ยมันดีจริง เพราะมันช่วยลดความดันโลหิตสูงช่วย ต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ลดไขมันในเส้นเลือด แต่ชาพอไปกินกับน้ำตาลกินกับนมแล้วก็ไข่มุกเนี่ย มันอาจจะไม่ดีจริงอย่างที่พูด
ฟังคุณลุงอธิบายแบบนี้แล้วดาวว่าดื่มน้ำเปล่าดีที่สุดเลยนะคะ
งั้นเดี๋ยวเราไปหาน้ำเปล่าเย็นๆมาดื่มกันดีกว่าค่ะ คุณลุงนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวหนูยกมาให้
โอ้ดีจริงรู้ใจด้วยนะเนี่ยและอย่าช้านะ